กองทุนนะคะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ ๆ ด้วยกันก็คือ Active Fund และ Passive Fund ค่ะ สอง กองนี้แตกต่างกันอย่างไรต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เราจะมี สาม หัวข้อที่จะบอกถึงความแตกต่างของ สอง ประเภทนี้ค่ะ คือนโยบายการลงทุน ค่าธรรมเนียม แล้วก็สัดส่วนการลงทุนค่ะ ในหัวข้อแรกเนี่ยนโยบายการลงทุนนะคะ ทางฝั่งของ Active Fund เนี่ยเขามีนโยบายว่าจะต้องชนะตลาดก็คือชนะค่าดัชนีนะคะ แล้วก็ทางฝั่ง Passive Fund เนี่ยเขาขอแค่ใกล้เคียงตลาดสูงกว่าหรือต่ำกว่าก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ ฉะนั้นจึงส่งผลให้เกิดข้อที่สองก็คือค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมทางฝั่งของ Active Fund เนี่ยจะสูง สูงในที่นี้คือไม่ได้สูงมากนะคะ แต่จะสูงกว่าฝั่งของ Passive Fund ค่ะ เพราะว่าเขาต้องใช้ความสามารถนะคะ เพื่อที่จะให้ชนะตลาดหรือดัชนีนั่นเอง และหัวข้อสุดท้ายนะคะ สัดส่วนการลงทุน ทางฝั่ง Active Fund เนี่ยเขาสามารถยืดหยุ่นได้ มีการปรับเปลี่ยนพอร์ตได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อตลาดขาขึ้นเนี่ย ผู้จัดการกองทุนนะคะ จะสามารถปรับเปลี่ยนหุ้นได้ หรืออาจจะลงในหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะคะ แต่ในทางกลับกัน เมื่อทาง เมื่อเกิดตลาดขาลงเนี่ย ผู้จัดการก็สามารถลงทุนในหุ้นน้อยลงได้นะคะ แล้วก็ไปลงในสินทรัพย์อื่นๆได้เพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงนะคะ ทางฝั่งของ Passive Fund เนี่ยจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนพอร์ตได้นะคะ เพราะว่าผลตอบแทนหรือผลการดำเนินงานเนี่ยจะได้ใกล้เคียงกับตลาดมากที่สุด จะได้สอดคล้องกับนโยบายการลงทุนนะคะ Active Fund นะคะจะบริหารแบบเชิงรุกค่ะ ส่วน Passive Fund จะบริหารแบบเชิงรับ และนี่ก็คือความแตกต่างของกองทุนแบบ Active Fund และ Passive Fund ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ